สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ อ่ะสรุปเมื่อสักครู่นะครับ รัสเซียก็รุ้นนะฮะสรุปแล้ว ไม่ตอง แต่ว่าเรียงนะครับ เรียงนะฮะ หนึ่งศูนย์เก้า เนาะ ใช่ไหมครับ คุ้นคุ้นเหลือเกินเมื่อกี้ บอกว่า ไม่แปดบนก็เก้าล่างใช่ไหมเก้าบนแปดล่างรูดทั้งสองตัวนี่แหละแปดเก้า ใช่ใช่ไหม ไม่รู้นะฮะถ้าใครรูดหรือผมว่าเล่นเรียงไม่น่าทันนะ เรียงก็จะมี อ่า อะไรนะฮะ หนึ่งสองสามสองสามสี่สี่ สามสี่ห้าสี่ห้าหกเนาะ ก็ไล่ไปนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้านะครับ เรียง เห็นไหมครับหนีตองมาฮะ หนีตองมานะครับ แต่เห็นแล้วนะครับทางของเขานะฮะ เห็นทางของเขาเนี่ยนะครับว่าจะมาเก้ากับแปดประมาณนี้ ไม่รู้ว่าใคร รูดเก้ากับแปดหรือเปล่านะครับ รัสเซียก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะฮะ เก้ากับแปดมาคู่กันอยู่แล้วนะครับ จริงๆต้องมาด้วยซ้ำไปเนาะมานี่เลยนะฮะ เมื่อกี้ฟันไปอะไรนะห้าแปดใช่ไหม พี่มาออกหกแปดนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลยครับ ขอดูแป๊บหนึ่งใช่ไหมฟันห้าแปดใช่ไหมเมื่อกี้ ดูก่อนนะครับ โอ้ใช่ใช่ใช่ เนาะ เนี่ย ฟันไปห้าแปดนะครับหนึ่งเก้า ออกศูนย์เก้า เกินไปนิดนึง <laughs> เกินไปนิดนึงนะฮะ อืมบอกแล้วอย่าบวกลบนะฮะ ลบทำไมเนี่ย <laughs> แม่วันไปห้าแปดนะฮะหกแปดศูนย์เก้านะฮะ แล้วก็บอกอยู่แล้วว่าแปดกับเก้ามันมาอยู่แล้วนะครับ พลาดเลย เรียงมานะครับตองไม่มา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนไปเล่นตองกันเยอะ ตรรกะง่ายมากเลยครับ <laughs> ก็คุณไปเล่นตองกันเยอะไงฮะ <laughs> คุณไปเล่นตองกันเยอะมันก็เลย ไปทางนั้นแหละฮะ โอ้โหนี่นะฮะบอกว่าได้แต่อัดหนึ่งศูนย์เก้าพออาจารย์ฟันหนึ่งเก้าก็เลยว่าเรียงเอาเลยฮะเก่งจังเลย เก่งนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เก่งนะฮะโอ้โหนี่นะฮะ นะ เอ่อบอกว่าแปดบนใช่ไหมเก้าล่างอันนี้มันมาเลยนะเก้าบนแปดล่างอ่ะมันสลับกันนะฮะ อืม นิดเดียวเอง เนาะ จริงน่าจะบนล่างนะฮะให้มันจบๆไปเลย มันก็ไม่จบนะฮะปิดจ็อบไม่ได้ฮะ แล้วเยอรมันเป็นไงบ้างอังกฤษ ไม่ได้ดูเลยอังกฤษน่าจะตายนะฮะ สรุปแล้วไม่มีรัฐไหนเบิ้ลเลยนะฮะโอ้โหทำท่าจะเบิ้ลมากเลย เนาะ ทำท่าจะเบิ้ลมากเลยไม่มีรัฐไหนเบิ้ลเลยฮะ ทักทายกันอีกรอบหนึ่งครับคุณชัยยนต์คุณเปิ้ลจ๋าคุณจิดาภานะครับคุณจุธามาศคุณแม็กนะฮะแม็กไม่ได้เจอกันนานนะครับ ได้ข่าวว่าลงรัฐบาลเรียบร้อยนะครับ คุณแม่จ๋าคุณ รุ่งทิวานะครับกาญจนาเกตวรินนะฮะคุณแชมพูชมพู่ใช่ไหมครับ สุริพรคิงดาวนะครับคุณนุชคุณเอ่ออะไรอันเนี้ยคุณเปิ้ลนะฮะ เสียดายนะคุณเปิ้ลเนาะนิดเดียวเอง นิดเดียวเองนะฮะ คุณเอนะฮะโฟกัสนีคุณเบกาดี้นะครับ นุชดานะครับ แล้วก็คุณประทุมคุณมดมดนะครับคุณพนอคุณสศิธรนะครับสูตรเรียงเด่นมากฮะ คุณฝนนะฮะคุณสรัน คุณ ชินิสานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมแชร์แป๊บนึง ลืมลืมลืม เข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ มีใครรูดบ้างไหมเนี่ยอ่ะคุณคุณเยาเยานะครับอ่ะทักมาแล้วกันเนาะ น่าจะได้อีกสามคนนะฮะเดี๋ยวทักไลน์มาแล้วกันเนาะที่ที่ปรากฏอยู่ข้างบนนะครับ น่าจะ เข้า แล้วปิดจะมีใครรูดแปดรูดเก้าไหมฮะเนี่ย หรือรูดเบิ้ลกัน แต่ อ่าค้างเรียงจริงๆค้างเรียงมันต้องปิดเบิ้ลนะครับ แต่ไม่เนาะ อ่ะสวัสดีคุณรมชรีนะครับ คุณเต็มรักนะฮะคุณยุภา ก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับบรรดาเจ้ามือบรรดา อ่าอะไรฮะ แอดมินเพจต่างๆนะครับที่ ที่ผมบอกไว้ฮะว่าอาจจะส่งลูกศิษย์มาเรียนนะครับหรือว่าส่ง แอดมินนะครับน้องๆเพื่อนๆมาเรียนอย่างนี้นะครับ ก็มาเรียนได้ครับไม่ว่ากันนะ มาเรียนได้นะครับแต่ก็ก็ก็มีข้อ สัญญาอะไรอยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นะก็มาเรียนกันได้ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าใครมาเรียนบ้างนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับมาเรียนเถอะไม่เป็นไรนะฮะ แต่สอนไม่หมด <laughs> ธีรวัฒน์นะ <laughs> เออจริงๆหลักสูตรที่มันจะเปรี้ยงป้างอย่างนี้นะฮะเราก็เอาไว้เองนี่แหละดีแล้วนะครับคุณชุติมา <laughs> คุณ เลิฟลี่นะฮะอ่าได้รูดบนรูดล่างดีมากครับนี่เออฉลาดอย่างนี้นะฮะเนาะก็ถ้ามั่นใจอยู่แล้วนะครับ สังเกตก็ได้รัสเซียนะครับถ้าผมมั่นใจผมจะลงไม่กี่ตัวนะครับแต่ลงหลายตัวคุณอย่าไปซื้อนะ มันจะไม่ถูกนะฮะ ถ้าลงแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเมื่อกี้ฟันไปมันจริงๆมันต้องบนล่างนะฮะ แต่ว่ากำลังดีดมันน้อยหน่อยเนาะ <laughs> กำลังดีดน้อยหน่อยนะฮะ ชมพู่คนละคนชมพู่นะครับคุณพัตตี้ มาดาวโจนส์นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะมาดึกนะฮะปากกาไม่ออกแป๊บนึง ดาวจะตองอ่ะเดี๋ยวผมยังไม่ดูเลยครับใจเย็นนะคุณยาวๆยังไม่ฟันให้นะแป๊บหนึ่งนะฮะ ดาวโจนส์ขอใช้สูตรมหาเฮงก่อนนะครับ เมื่อกี้รัสเซียเนาะ โอ้ เล่นแบบนี้แหละฮะ เล่นแบบนี้เลยใช่ไหมฮะรัสเซียเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันพลาดนิดเดียว พลาดนิดเดียวจริงๆเนาะ โอ้ ศูนย์เก้า แต่เก้ากับแปดเด่นมากนะรัสเซียเมื่อสักครู่นะฮะ แต่ว่าตัวเจาะมันไม่เข้าแค่นั้นเองเนาะ ตัวเจาะไม่เข้า อ๋อไปเข้าโคตรโคตรเฮงนะครับ แต่ไม่สามตัวเนาะ เข้าโคตรเฮงแต่ไม่สามตัวครับ อืม เข้าโคตรเฮงไม่สามตัวใช่ไหมโอเค <laughs> ฟันโชคไปเลยเลยครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคุณแดงอะนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเราต้อง ไม่ต้องโชว์หรอก เอาแค่ เสียวๆดีนะฮะ <laughs> เอาแบบเสียวๆดีดีกว่าเนาะ เอ่อดาวโจนส์นะครับในค่ำคืนนี้ ไหนล่ะ อืมใกล้เคียงเหลือเกิน เอาผลของอ่ารัสเซียเอาผลของดาวโจนส์มาออกแล้วนะครับเอาเอาตัวเปิดมาออกแล้วนะครับหกแปดแปดหกนะฮะ ฉะนั้นดาวโจนส์ก็จะเอาผลรัสเซียมาออก <laughs> ใช่ไหมเนี่ย อืม แปด สักครู่นะครับใจเย็นๆฮะ แปดห้าศูนย์ แปดหกครับ ลองดูนะฮะ มหาเฮงฟันไปหนึ่งตัวครับ กี่ตัวนี้สองตัว มหาเฮงนะฮะ ครับ คุณวิรัศนีคุณนงยาวนะฮะ รอดไหมรัสเซียเมื่อกี้รอดอยู่เนาะ แปดกับเก้านะครับ ก็ ยังงงอยู่นะครับว่าเอ๊ะ เราล็อกเป้าดีแล้วนะครับว่าอืม มันต้องหนึ่งเก้าห้าแปดเนี่ยนะฮะล็อกเป้าไว้แล้วนะครับแต่ว่า มันผิดพลาดไปนิดหนึ่งเนาะมันเป็น เนี่ยมันมันพลาดแค่ตรงนี้ ก็แปลกดี ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับก็น่าจะ เกิดจาก บวกไปอีกหนึ่งนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับค่อยว่ากัน มาดูดาวโจนส์ดีกว่านะฮะ หมาเฮงฟันไปชุดโชะเดียวนะครับ เฮ้ยแสดงว่าคุณคุณ คุณวิรัศนีนี่ดูรัสเซียเป็นนะ นะฮะน่าจะดูรัสเซียเป็นนะฮะเพราะว่า เอ่อถ้าคนดูรัสเซียเป็นเนี่ยนะครับคือ คือมันดูมันจะดูทะลุนะฮะว่าเออมันจะไปประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะ นะฮะ อันนี้ดูเป็นนะผมว่านะ ผมว่า ดูคนไม่น่าผิดนะฮะ คือบางคนดูดู ดูไม่เป็นก็จะมันจะไปทางไหนไม่ยากครับถ้าถ้าเราถ้าเราคุ้นชินกับหุ้นไหนนะฮะ มันก็จะจะดูขาดนะครับว่า รัสเซีย คือถ้าทางเดินของมันก็คือแปดกับเก้านะครับมันล็อกเป้าไว้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันจะมาคู่กันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ ถ้ามามันก็มาคู่นะฮะ เนาะ แต่จริงๆมันควรจะตองแหละครับแต่ผมก็บอกเลยครับว่าเราไปเทตองเยอะมันก็เลยไปเรียงซะงั้นนะฮะ มันจะแปลกเลยฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันค้างสาม สี่ ห้า สาม สองงี้มันต้องปิดตองอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็แปลกดีนะฮะ เอ่ออ่ะมารัสดาวโจนส์นะฮะ โอ้อยู่กับรัสเซียมาหนึ่งปีนะอยู่ต่างประเทศเหรอเนี่ย นี่ อยู่มาหนึ่งปีก็แสดงว่าโอเคนะครับผมอยู่กับรัสเซียมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครึ่งปี <laughs> นี่ถือว่าสามปีแล้วนะครับกับรัสเซียนะฮะ แต่วันนี้รัสเซียทำให้ผิดหวังนะ ล็อกเป้าแล้วนะครับดาวโจนส์นะฮะ ใครที่ ทุนน้อยแต่อยากจะเสี่ยงเฉยๆนะครับ สี่ห้า จอดเลยฮะ อ๋อกำลังจะกลับจากต่างประเทศแล้วฮะเนี่ยอืมเอาแสดงว่าอยู่ต่างประเทศเหรอตอนนี้ ดาวโจนส์ฮะล็อกเป้าแล้วครับสี่ห้าครับ เม็ดเดียว จอด หมายถึงเรานะฮะจอดเลยครับ ยังไม่ได้ดูสูตรแต่ว่า <laughs> ถ้าเป็นมหาเฮงนะฮะจอดครับเม็ดเดียว แต่มันจะตามเราหรือเปล่าเนี่ยขอดูแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ตามหรือเปล่า อืมไม่น่าตามนะครับ ไม่น่าตามนะฮะ เอ่อเมื่อคืน ผมขอทวนผลก่อนนะครับสี่หกสี่ สี่หกสี่อะไรนะห้าเก้าใช่ไหม เมื่อคืนเราจนออกเลยนะสี่หกสี่ เนี่ย ก็ลืมผลเร็วจังเลย ห้าเก้าไหม นี่ สถิติก็ไม่ทำการบ้านก็ไม่ทำ <laughs> อ่ะไหนฮะสี่หกสี่อะไรนะห้าเก้าไหม เออขอบคุณมากอุ้ยอย่างน้อยก็ยังคุ้นอยู่นะฮะ ชนโคตรอ๋อเหรอฮะคุณกาญจนา แหม ชนโคตรรวยนะครับ อ่ะขอบคุณมากครับสี่หกสี่ห้าเก้านะฮะ ศูนย์ได้ศูนย์ครับ กับสามนะฮะ ใช่ไหมเนี่ย ศูนย์กับสาม my god ไม่ชนเลย ขอไปดูศูนย์ ขอไปดูศูนย์นะฮะ ศูนย์อันไหนคู่สี่ห้าวะไม่มีนะฮะศูนย์คู่สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า โอ้มีฮะ มีตัวหนึ่งนะครับที่ ศูนย์คู่สี่ห้าแต่เป็นห้าสี่ฮะ อ่ะสี่ห้าไม่เอาเอาห้าสี่แล้วกันนะครับ จริงๆมันก็ตัวเดียวกันนะ ห้า สี่นะครับ เก้าศูนย์ เนาะ คุณแม็กดูให้หน่อยครับว่าแนวโน้มจะปิดบวกหรือลบครับ คุณแม็กอยู่ไหมเนี่ยอยู่เนาะ ต้องถามเซียนแม็กนะครับเพราะเซียนแม็กเล่นหุ้นนะฮะ ดูประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง คิดว่าร่วงไหมดาวโจนส์ อ่ะคุณแม็กตอบผมด้วย บวกเนาะคิดบวกนะ บวกนะ คิดบวกไว้นะครับดีแล้ว แต่ขอดูก่อนนะ <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจมันเท่าไหร่นะครับดาวโจนส์ บวกกันเนาะ ไม่น่าลบนะฮะคิดว่า ไม่น่าลบนะครับอ่ะดาวโจนส์คืนนี้ก็บวกยาวๆไว้แล้วกันนะฮะ สถิติ ของดาวโจนส์นะครับอ่ะสวัสดีคุณเต้ยฮะ วันนี้น่าจะบวก สถิติของดาวโจนส์อืมบางคนถามว่าเบิ้ลไหมไม่น่าหรอกครับไม่น่าจะเบิ้ลนะฮะ ผมขอดูว่าสูตรมันหลุดกี่ครั้งนะหนึ่งไม่ไม่หลุดนะฮะ ห้าห้าสามเอาโอเคไม่เข้าสามสองสองเข้า หก แปดไม่เข้า สี่ ศูนย์ศูนย์สาม เรียงอีกแน่นอนดาว <laughs> ใกล้เคียงนะ คุณอนุพงศ์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองลองลองเข้าสูตรดูนะครับว่า เขาเข้าไปทางไหนนะครับ เออ ห้าสี่เนาะอ่ามีนะครับมีก็คือ โคตรรวยเนาะ สี่ห้าห้าสิบ แต่ศูนย์กลายเป็นตัวเด่นนะครับ สูตรเราได้สามศูนย์นะฮะแต่ว่าศูนย์เด่นกว่าสามครับ เออเด่นเลยแหละศูนย์นะฮะ ศูนย์เด่นเลย นะ ศูนย์เด่นเลยนะฮะ แต่ว่าจะค้างหลอกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แปดหก ผมกันไว้ให้แล้วกันเนาะ ห้าสี่หกศูนย์ใช่ไหมครับผมเพิ่มให้อีกแต้มหนึ่งเลยนะฮะ ดาวโจนส์เขาชอบออกตัวเดิมครับหกสี่ตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ติดไว้เฉยๆ เขาชอบออกตัวเดิมนะฮะ ไม่รู้มีใครเห็นด้วยหรือเปล่านะ แต่พอมาทางนี้ทำไมมัน เบิ้ลเนาะเดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง อืมถ้าเบิ้ลมันก็เบิ้ลศูนย์ศูนย์นี่แหละเนาะ ผมเป็นคนที่ที่ชอบแอนตี้กับตัวนี้นะครับเหมือนเหมือนนิเคอีเหมือนกันนะวันนี้ วันนี้นิเคอีช่วงบ่ายนี่คำนวณได้ได้ตัวเปิดคือสี่ศูนย์นะครับแต่ว่าอ่ะตัวเปิดไม่เอาดีกว่าตัดทิ้งนะฮะ แล้วมันดันเข้านะครับ ผมจะตัดห้าศูนย์ออกดีไหม แต่ว่าทำไมมันเด่นจังเลย ห้าศูนย์นี่เด่นนะฮะ โอ้ห้าศูนย์เด่นมากเลย เดี๋ยวนะครับ นี่ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์เด่นจังเลยฮะ เอาแล้วก็ไปไม่เป็นด้วยคราวนี้ หลายคนก็ บอกว่าอะไรนะฮะหกสี่มาบ่อยมากค่ะแอด คุณสุธิรัตน์นะฮะ ตุ๊กแกว่า เก้าแปด เก้าแปด ร้องอยู่กลางป่านะฮะ เก้าแปด เก้าแปด เสียงกระซิบมาเชื่อมดีไหมเนี่ย เก้าแปด เก้าแปด ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไม่น่าจะเชื่อนะ แปดห้า ทำไมผมชอบห้าศูนย์จังเลย ติดไว้ไหมฮะ ห้าศูนย์เออผมมีอีกทางเลือกหนึ่งผมโทษที อีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับ ที่แม่นแม่นนะฮะอ่ะ แม่นจริงๆ สักครู่นะฮะ ลืมไปเลย ว่าเรามีตัวช่วย อีกอันหนึ่งเลยนะครับที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลังๆมานี่ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่า มาดูแล้วโอ้โหแม่นมากนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมใช้ปุ๊บมันจะไม่แม่นนะฮะ สักครู่นะ ดาวโจนส์ นี่นะครับ จัดมาให้หน่อยสามตัว ผมบอกมันอยู่นะฮะเดี๋ยวมันจัดมาให้สักครู่ สักครู่สักครู่นะฮะ กำลังส่งสัญญาณดาวเทียมไปอยู่นะครับแป๊บหนึ่งฮะ ตุ๊ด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  ห้าสามศูนย์เออก็ดีฮะห้าสามศูนย์ คุณเนวี่ ฮะอย่าใช้ละฮะ มาแล้วแฟบโอ้โห มาซะตกใจเลยครับ ไม่มีสักกระตัวเลยนะครับ <laughs> มามาแบบ กะว่ามานี่ฟันแปดมาโอ้โห เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เราจะเชื่อมันดีไหมเนี่ย ฟันแปดมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ แต่ที่อุ่นใจได้นะครับมีห้า มีศูนย์มีหนึ่งฮะ มีห้ามีหนึ่งมีศูนย์ สูตรได้ศูนย์นะครับ ก็ฟันศูนย์นะเนาะ ศูนย์นะฮะดาวโจนส์คืนนี้นะครับ ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นคนอีสานก็จะศูนย์นะครับ <laughs> ศูนย์เนี่ยฮะอันนี้ เออห้าแปดศูนย์หกนะฮะ มันไม่วิ่งลบสิครับคุณวาสนา อ่ะนี่นะ สามตัวอยู่ตรงไหนละอ่ะ เก้า ห้า สี่ สวยจังเลย อันนี้ชอบนะครับ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบเลยนะฮะ เก้าห้าสี่ แปดศูนย์ เป็นไปได้วันนี้ อืมผมก็ไม่กล้าโชเช่ให้นะครับ แต่ว่าศูนย์ผมว่ามานะฮะ หกห้าสี่ จูน หกห้า ก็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 น่าสนใจดีนะฮะ เรียงเนาะ ฟันคู่นี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยฮะ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้า หวังว่าคงไม่ออกสองเก้านะฮะ เก้าฟันคู่นี้ ทำไมได้ห้าแปดกัน เอาตัวรองให้แล้วกันนะครับ ตัวรองนะฮะ ขอให้มา สักครู่นะครับ เอออย่าลืมนะรุ่นที่ เอ่อ ไม่ใช่รุ่นที่ ทวนวิชาวันอาทิตย์นะครับ ใครที่ยังไม่เป็นโปรแกรมนะฮะเดี๋ยวจะสอนให้นะฮะ เดี๋ยวสอนให้ ง่ายๆแม่นๆชัวร์ๆนะฮะ ส่วนรุ่นที่หนึ่งร้อยสามก็มาเรียนเอาแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสักไม่กี่คนนะฮะ ไม่กี่คน นะ สองสามคนเนี่ยนะฮะ มันเป็นสูตรเทวดานะครับ สูตรเทวดาที่ทดสอบแล้วทดสอบอีกทดสอบแล้วทดสอบอีกนะฮะ เอาไปใช้ในทางที่มันเกิดประโยชน์นะ อีกตัวหนึ่งนะครับฟันสามตัวเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เนาะอันนี้ แปด หนึ่งศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ไม่เอาเบิร์นเนาะ เบิร์นก็มีแปดแปดมีอะไรอะ เยอะอยู่นะ เอาหนึ่งแปดด้วย ตัวนี้นะครับที่ที่ชอบเลยนะฮะ สามตัว แค่นี้แหละ ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับอะไรหายฮะ ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่เนาะ รูดศูนย์ฮะ แต่ดาวโจนส์ดีดประมาณห้ารอบนะฮะ ขออย่าศูนย์หายแล้วกันนะฮะ รูดศูนย์ ฟันที่ห้าสี่เก้าศูนย์ฮะ อันนี้เป็นตัวรองลงมานะ สามตัวถ้า อืม เอาจริงนะ ห้าเก้าศูนย์กับสี่เก้าศูนย์ผมไม่ได้จับนะฮะ ก็ติ่งไว้ก็ได้เนาะห้าเก้าศูนย์กับสี่เก้าศูนย์นะฮะห้าเก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ ไม่ได้จับให้ ติดไว้หน่อยนะครับ คืนนี้เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าไม่มาก็ไปไกลๆเลยนะฮะ แต่ถ้ามาก็อย่าเฉียดแล้วกันนะขอให้ออกตรงๆนะฮะอย่างน้อยก็สามตัว นะฮะอย่างน้อยก็สามตัว ขอให้โชคดีนะครับสำหรับดาวโจนส์ในค่ำคืนนี้ ก็สรุปง่ายๆเลยนะฮะ <laughs> สรุปง่ายๆเลยนะฮะพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ ยังได้อยู่ประมาณน่าจะสามคนนะฮะสามคนน่าจะเต็มแล้วสำหรับ ไอ ซี ยู นะฮะ รุ่นที่หนึ่งร้อยสามนะครับ ผมดูคร่าวๆแล้วนะครับ สมาชิกในกลุ่มรุ่นนี้ มีแต่คนไม่ธรรมดาเลยฮะ ดูจากสมาชิกแล้วนะฮะ ทั้งแอดมินทั้งครูสอนทั้งโอ้เยอะแยะมากมายนะฮะ ที่มาเรียนในรุ่นนี้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแอดมิน มากกว่า นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติสำหรับ การมาเรียนนะฮะ นะ ดูทรงแล้วนะฮะคิดว่า แต่ละคนไม่ธรรมดานะครับ รุ่นนี้นี่ใช้ได้เลยนะฮะรุ่นก่อนๆก็ไม่ธรรมดาหลายๆคนนะฮะที่เป็นแอดมินต่างๆอาจารย์รบกวนตอบไลน์หนูหน่อยครับอ่าได้ครับ ก็หลายๆคนนะที่ที่ เอ่อเข้ามานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะ ก็ เห็นแล้วก็โอ้สุดยอดนะฮะที่ที่เข้ามานะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่ที่ เปิดใจแล้วเข้ามาเรียนนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับขอบคุณมาก โอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกัน วันพรุ่งนี้นะครับเจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยนะฮะก็ ถือว่า วันนี้ รัสเซียประสบความสำเร็จนะฮะส่วนสองรัฐไม่รู้ผมไม่ได้ยังไม่ดูผลเลยนะฮะ ผมเป็นคนธรรมดาที่นับถือจะขอบคุณมากครับ แต่แอดมินเพจหลายนะหลายคนนะครับที่ที่เข้ามานะฮะเรียนในรุ่นนี้ขอบคุณนะครับโชคดีเฮงเฮงสวัสดีครับ